สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี 65 ข้อที่ 8 นะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นเนาะ นายเพชรทำการโยนลูกเต๋า2ลูก1ครั้ง ให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มที่เป็นจำนวนเฉพาะอย่างน้อย1ลูกเนาะ ก็หน้าลูกเต๋ามี1ถึง6เนาะ ตามปกติ แต้มที่เป็นจำนวนเฉพาะก็มี2 3 5 ให้หาความน่าจะเป็นที่อย่างน้อย1ลูกขึ้นแต้มจำนวนเฉพาะ คำว่าอย่างน้อย1ลูกอะแปลว่า1ลูกหรือ2ลูกก็ได้ถูกปะ ก่อนอื่นเราลองมาคิดเล่นๆก่อนว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้อะไรบ้างเนาะ 1คือทั้ง2ลูกขึ้นแต้มจำนวนเฉพาะ 2คือลูกแรกขึ้น2ไม่ขึ้น ลูกแรกไม่ขึ้น2ขึ้น แล้วก็ไม่ขึ้นแต้มทั้ง2ลูกเลยเนาะ สังเกตว่าไอความน่าจะเป็นที่โจทย์อยากได้อะคือแกงนี้ คือขึ้น2ลูกหรือว่าขึ้น1ลูก จะเห็นว่าถ้าเรานับก้อนเนี่ยเราต้องนับทั้งหมด3กรณีเนาะ คือขึ้น2ขึ้น1ที่เป็นลูกแรก ขึ้น1ที่เป็นลูก2ดังนั้นข้อนี้วิธีที่เราจะทำก็คือเราจะนับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่โจทย์ไม่ต้องการนั่นเองเนาะ เพราะว่ามันดูง่ายกว่า ก็คือความน่าจะเป็นที่ทั้งสองลูกอะไม่ใช่จำนวนเฉพาะเลยนั่นเอง มันมีแค่กรณีเดียวเนาะ ดังนั้นเราจะนับสิ่งนี้แทน 1 คือความน่าจะเป็นทั้งหมด ลบด้วยความน่าจะเป็นที่ทั้งสองลูกไม่ขึ้นจำนวนเฉพาะ เราจะนับอันนี้แทนเนาะ ซึ่งความน่าจะเป็นนั้นคืออะไร ก็คือไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็คือมี1 4 6 ใช่ปะ คือเป็นได้3หน้าจาก6หน้า ลูกแรกต้องไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ความน่าจะเป็นเลยเป็น3ส่วน6 คูณกับลูกที่2ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็เป็น3ส่วน6เหมือนกันเนาะ สุดท้ายแล้วเราก็เลยได้คำตอบออกมาเลย เป็น1ลบด้วย1ส่วน4ก็คือความน่าจะเป็นที่มีอย่างน้อย1ลูก ขึ้นแต้มจำนวนเฉพาะเป็น3ส่วน4นั่นเอง